เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวจะขับไปลงบ้านแม่อยู่ เอาอะไรมาให้เหรอแม่อ๋อขอบคุณครับ ไปดูคอนมา2 รอบเลยเหรอ ถูกรางวัลเลยเหรอ ถูกเลขเลยอ้าวไม่แบ่งกันล่ะ อ๋อแบ่งเลยแล้วยังไงเนี่ยใช่ไหมแบงค์ม่วงนี่ใช่ไหมดีงามเลยขอให้แม่ถูกบ่อยๆนะครับแม่ ขอบคุณครับ แม่ถูกปะเนี่ย แม่ไม่ถูกนะโอเค ไม่ถูกกับเขาใช่ไหม อ้าวใครเป็นใครล่ะนะ กล้องรายการ2คนถูกต้องแล้วแม่ขอบคุณครับผมครับ ฮะจะถูกแล้วเหรองวดหน้าโอ้ยพูดไปเล่นไปถูก7 งวดเลยตายแล้ว เมื่อกี้จับขนลุกเลยเจ้าแม่ ขอบคุณครับตายเลยเมื่อกี้ขนลุกถึงหัวเลย โอ้ย นี่ใจวิวเลยเนี่ย แม่พูดงี้หนูก็ต้องจัดแล้วแหละ ยังไม่ได้ฝันเลย เผอิญยังเจอคนที่อยากฝันถึงหาไม่เจอยังคิดไม่ออก ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่อ้าวให้ตังค์แล้วก็ไป ดูสินะ ขอบคุณครับชอบสถานการณ์การรักนะแม่นะ อย่าไปขี่เครื่องบินเหรอ อ๋อจะขอเพลงชาติ จะขอเพลงเท่าไหร่ก็รอ จ้ะจ้ะจ้ะนะ